มะเร็งรังไข่มักจะไม่ค่อยตรวจเจอในระยะแรกเพราะมันอยู่ในช่องท้องกว่ามันจะมีอาการระยะ 3-4 ไปแล้วกระจายแล้วพวกนี้ก็มันจะมีชิ้นเนื้อบางประเภทที่ค่อนข้างดุร้าย
ครับ อ่าฮะ
กระจายเร็วแล้วก็เปอร์เซ็นต์เสียชีวิตสูงเหมือนกัน
รังไข่นี่นะ
ใช่รังไข่เนี่ยจะเยอะ
พอพบเจอปุ๊บก็เป็นระยะ4ไปแล้ว
ใช่ใช่เป็นเยอะเลย
ล่าสุดมาพี่หมอมันมี FC ท่านหนึ่งครับผมไปตรวจพบแล้วก็คุยมาว่าอยู่ๆเจ้าตัวเนี่ยเกิดเลือดออกตรงหัวนม
อืม
เจ้าตัวไม่เคยมีลูก
ครับ
อยู่ๆเลือดออกมาแล้วก็ไปเสิร์ชหาใน Google
อ่า
ก็มองว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาส
อืม
เป็นโรคเนื้อร้ายใช้ระยะเวลา 2-3 อาทิตย์กว่าจะไปหาหมออันนี้คือนี้คำถามนะจะอยากรู้ว่าลักษณะนี้มันเสี่ยงมะเร็งเต้านมหรอหรือว่าไง
อืม ครับ ใช่ใช่ ถามว่ามีความเสี่ยงไหมก็เป็นอาการหนึ่งได้มีเลือดออกจากตรงหัวนมเลยเนาะใช่บางคนอาจเริ่มแรกอาจจะเป็นจากหัวนมอักเสบไหมผิวแห้งไหม
ครับ
มีเลือดออกหรือบางคนต้องดูว่ามีก้อนที่บริเวณหัวนมไหมหรือว่าเป็นผิวหนังที่มันขรุขระอะไรเงี้ยก็เป็นอาการเสี่ยงไปทางมะเร็งพวกนี้ก็จริงๆไม่ควรปล่อยไว้นานมีอาการเมื่อไหร่รีบไปตรวจเลยครับจะได้รีบรักษาได้ทัน
อืม อืม